สวัสดีชาวราศีกันย์ทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกันย์ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าตุลาคมนะครับ ว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับ ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะครับ เป็นพลังงานของไพ่ The Hermit เข้ามานะครับจะเห็นภาพของใครสักคนหนึ่งเนี่ยกำลังถือตะเกียงแล้วเหมือนกับเขาถือไม้เท้าแล้วเหมือนกับหัวใจของเขาเนี่ยเริ่มส่งประกายเริ่มส่งแสงสว่างมาที่คุณแล้ว ก็เลยทำนายว่าดวงชะตาของชาวราศีกันย์ช่วงนี้มีโอกาสที่จะพบเจอความรักจากทางไกล หรือการติดต่อสื่อสารข่าวดีเรื่องของความรู้สึกที่เขากลับมารู้สึกว่าคุณค่าของหัวใจความรักของคุณเนี่ยเริ่มเปล่งประกายแล้ว ก็เลยตอบว่าคนที่เคยสร้างปัญหาหรือคนที่เคยมีปัญหากับชาวราศีกันย์ไปเรื่องของความรักเนี่ยกลับมา The Hermit คือการกลับมาแอบมองแอบส่ง กลับมาให้คุณเนี่ยได้รับความสนใจจากคุณ กลับไม่รับความสนใจก็มีกลับมาแอบมองแอบส่งก็มีและ The Hermit เป็นเสมือนกับการกลับมาที่เขาเหนื่อยเห็นไหมสีหน้าถือไม้เท้าถือตะเกียงมาเขารู้สึกเหมือนกับไปเจอปัญหามาเจอแต่เจอทางตันมาเจอสิ่งที่ไม่ดีมา หรือสร้างปัญหาไว้กับคุณ ก็เลยกลับมารู้สึกที่เหมือนกับแสงสว่าง เริ่มอยากจะกลับมาคืนดี เริ่มอยากจะกลับมามองหาโอกาสในการกลับมารักษากลับมาพูดคุยกัน แต่ชาวราศีกันย์เองเนี่ยมีไพ่ใบที่สองคือไพ่ของ The Fool ขึ้นมาครับเจอภาพของการติดต่อสื่อสารหรือดวงชะตาที่กำลังเดินทางไปบางสิ่งบางอย่างที่ ความฝัน ความสุขความสำเร็จ ก็เลยทำนายดวงชะตาของชาวราศีกันย์เลยว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ากันยายนขอโทษครับหนึ่งถึงสิบห้าตุลาคมเนี่ยชาวราศีกันย์หลายๆท่านเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าตัวเองหลุดพ้นจากปัญหาหลุดพ้นจากความทุกข์เพราะเจอ The Fool หมายความว่าการได้รับชีวิตที่ดีการได้รับ The Hermit ข่าวสารดีการติดต่อสื่อสารจากทางไกลทางออนไลน์นะครับการท่องเที่ยวการเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีความสุขมีการใช้ชีวิตในการที่ไปตามหาความสุขไปตามหาความฝันไปตามหาสิ่งดีๆในอนาคตเดินออกมาจากความเจ็บความทุกข์ดีกว่า ก็เลยตอบว่า The Fool ในที่นี้หมายความว่ามีการพบเจอความรักจากทางไกลทางออนไลน์หรือว่าต่างชาติต่างภาษานะครับติดต่อสื่อสารผ่านการท่องเที่ยวผ่านการออนไลน์ผ่านทางไกลนะครับซึ่ง The Fool ที่นี่หมายความว่าคุณเป็นคนเหมือนกับคนที่ได้ออกมาสีสันเสื้อใส่เสื้อผ้าสีสันอีกครั้งหนึ่งรู้สึกว่าตัวเองมีความรักมีความสวยงามในชีวิตเริ่มเจอสิ่งดีเริ่มเจอความสุขกายสบายใจในชีวิตรู้อย่างเงี้ยออกมานานแล้วรู้อย่างเงี้ย ไม่ต้องไปเดเบเดแล้วอะ รู้อย่างเงี้ยไม่ต้องไปถูกทำร้ายหรือว่าเป็นของตายหรือว่าตายทั้งเป็นแล้ว ฉะนั้นไพ่ Death ใบที่สามเนี่ยทำทายเลยว่าในช่วงของเดือนที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าตุลาคมเนี่ยชาวราศีกันย์หลายท่านเหมือนกับไพ่ Death คือการเปลี่ยนแปลงจากสิ่งที่เคยทุกข์เคยเจ็บ นะครับเคยโดนคนรักเนี่ยทำร้ายด้วยการถือดาบการเปลี่ยนไปการนอกใจหรือการทำร้ายคุณไปด้วยอารมณ์ด้วยการที่สร้างปัญหากับคุณเนี่ยไพ่ Death ที่นี่หมายความว่าพอคุณตัดสินใจที่จะได้ออกมาหรือว่าเจ็บจนตายเจ็บจนเหมือนกับตายไปแล้วครั้งนึงหรือว่าเจ็บแต่จบอะทำให้ชาวราศีกันย์หลายท่านรู้สึกรู้ตัวแล้วว่าอยู่ตรงนั้นก็มีแต่ของตายอยู่นั้นก็เหมือนกับมีแต่ความเจ็บความทุกข์จนตัวเองออกมาจากความเจ็บความเสียใจพลังงานที่เป็นไพ่ Death หมายความว่าออกมาจากพลังงานดำออกมาจากสิ่งชั่วออกมาจากสิ่งที่มันไม่ดีออกมาจากสิ่งที่เป็นพลังงานดำมืดนะครับทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนกับชีวิตของเราเนี่ยอยู่แบบตายทั้งเป็นอยู่แบบอยู่ไปก็เหมือนกับเป็นของตายประมาณนี้ ทำให้ดวงชะตาของชาวราศีกันย์ช่วงนี้มีการเปลี่ยนแปลงในการที่ออกมาจากความทุกข์ความเสียใจออกมาจากสิ่งที่ไม่ดี มีความสุข มีความเจริญนะครับ มีความการใช้ชีวิตได้อย่างสีสันมากขึ้น ได้รับโอกาสจากความรักที่มีคุณค่ามากขึ้นในเรื่องของการใช้ชีวิต ติดต่อสื่อสารต่างชาติทางไกลทางออนไลน์ แล้วก็ ทางโซเชียลนะครับ รู้สึกว่ากลับมามีมีการใช้ชีวิตแบบในการดำเนินชีวิตต่อไปของตัวเราเองได้ประมาณนี้ ไพ่ใบต่อมาครับ เป็นไพ่ใบที่สี่นะครับ ขึ้นมาว่า The Magician นะครับ หรือว่าไพ่ของนักแสดงนักมายากลฉะนั้นช่วงชาวราศีกันย์หลายๆท่านเนี่ยเหมือนกับเป็นไพ่ของ Magician เลย ทำอะไรก็เหมือนกับเป็นจุดสนใจ หรือว่าการพูดจานะครับ มีคนเข้ามาเชื่อถือ มีคนน่าน่าน่านับถือนับหน้าถือตาประมาณนี้ ทำให้ The Magician หมายความว่าความรักของชาวราศีกันย์ช่วงนี้หยิบจับอะไรเนี่ย เป็นเงินเป็นทองนะครับ ได้รับความรักได้รับการดูแลช่วยเหลือจากคนรักคนที่ได้ฟังกับเรานะครับ รู้จักเราอะไรเงี้ย ก็เลยทำนายนิดนึงว่าในเรื่องของชาวราศีกันย์เนี่ยมีโอกาสที่จะ มีคนมาเมตตาพูดจาดีมีเสน่ห์ทำให้เหมือนกับใครรักมีความน่าเชื่อถือในเรื่องของการงานการเงิน ความรักมากขึ้นทำให้คนรักของชาวราศีกันย์หลายท่านเป็น Magician กับไพ่ The Fool หมายความว่าเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาใช้เวลาร่วมกันกับคุณ หมายมั่นถึงการที่เขาคิดจะดูแลคุณทั้งชีวิตเขาคิดจะทำสิ่งดีให้คุณเนี่ยคนที่เคยเจ็บเคยทุกข์เนี่ยเขาพยายามกลับมาทำดีมากขึ้นกลับมาแก้ไขมากขึ้น ก็เลยทำนายในเรื่องของไพ่ The Hermit กับ Magician นะว่าคนที่มีปัญหาเรื่องความรักเนี่ย คนรักของชาวราศีกันย์ที่มีปัญหาเลิกรากันไป อยากจะกลับมาแก้ไขอยากจะกลับมาทำดีมากขึ้น ถ้าคุณให้โอกาสเขานะ เขาเคยเป็นเงามืดเห็นไหมเขาเคยเดินทางผิดเขาเคยทำร้ายคุณเขาเคยทำสิ่งที่มันชั่วร้ายโกหกหลอกลวงนอกใจกับคุณไปเนี่ย กลับมาอยากจะกลับมาทำดีมากขึ้นอยากจะกลับมาแก้ไขสิ่งที่เคยทำผิดไปแต่ชาวราศีกันย์เองช่วงนี้เหมือนกับหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองดวงชะตามีความสุขมีคนเข้ามารักเข้ามาดูแลเข้ามาช่วยเหลือทำให้ดวงชะตาของคุณในช่วงนี้มีอยู่การตัดสินใจแล้วว่า เจ็ดไม้เท้าครับมีใครสักคนหนึ่งที่อยากจะกลับมาแก้ไขปัญหา แต่เจ็ดไม้เท้าที่หมายความว่ามีคนรักและปกป้องดูแลคุณแล้วเนี่ยคุณอยากจะกลับไป สู้อีกครั้งหรือเปล่าคุณอยากจะกลับไปแก้ไขปัญหาที่เคยต่อกันหรือเปล่า ฉันเจ็ดไม้เท้า Seven of Wands ใบนี้ทำนายได้ว่าชาวราศีกันย์หลายๆท่านเนี่ยเหมือนคนคนหนึ่งที่พยายามต่อสู้คนรักมาตลอดหรือว่าพยายามจะไปง้อเขานะครับพยายามแก้ปัญหามาตลอดที่ผ่านมาจนตัวเองเจ็ดไม้เท้าคือการกลับมาอยู่กับตัวเองกลับมาอยู่ได้แล้วกลับมายืนด้วยขาของตัวเองได้แล้วเนี่ยกลับมามีความสุขผ่านพ้นความทุกข์ผ่านความเสียใจไปแล้วเนี่ยเจ็ดไม้เท้ากับ The Fool หมายความว่าคุณก็เลือกได้นะว่าคุณอยากจะกลับไปเจ็บอีกคุณอยากจะกลับไปสู้อีกหรือ The Fool ออกมาจากเวรออกมาจากกรรม ออกมาจาก Wheel of Fortune นะครับออกมาจากกงกรรมกงเกวียนออกมาจากบาปกรรมออกมาจากสิ่งที่มันไม่ดีและเปลี่ยนแปลงไปหาความสุข หาสิ่งดีๆในชีวิตดีกว่า ฉะนั้นไพ่ Wheel of Fortune หรือกงล้อดวงชะตาเนี่ย ทำนายได้ว่าชาวราศีกันย์ช่วงนี้มีโอกาสพบเจอความรักที่ดวงชะตาบุญพาบุพเพสันนิวาส <coughs> นำพาความสุขนำพาคนรักมาโคจรมาพบกันและคุณรู้สึกว่าความรักคนนี้คือคนที่ตามหากันมานานแสนนาน เพราะมีเอกลักษณ์ในเรื่องของการที่ใช้เวลาสร้างอนาคตหรือว่าดูแลนะครับช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับมากกว่าสิ่งที่มันเหมือนกับเคยเจอปัญหามาอย่างเงี้ยนะครับและเจอความรักที่เหมือนกับเขาอยากจะกลับมาสร้างสิ่งดีๆหรือสร้างครอบครัวหรือวางแผนชีวิตให้กับคุณนะคุณไม่ต้องทำอะไรเลยประมาณนี้เขานำพาคุณไปเจอความรักความสุข อนาคตสิ่งดีๆความสวยงามในชีวิตประมาณนี้ครับ ก็เลยมาทำนายความรักของชาวราศีกันย์ที่ไพ่สามใบนี้แล้วก็การทำนายในช่วงของเดือนตุลาคมกันนะครับไพ่ใบแรกเนี่ยเป็นพลังงานของไพ่สิบถ้วยหรือ Ten of Cups เข้ามาเช่นภาพของการอยู่กันแบบพ่อแม่ลูกการสร้างครอบครัว และ Magician ใบนี้ดูคู่กันเลยทำนายว่าชาวราศีกันย์หลายท่านมีการเปลี่ยนแปลงในการพบเจอความรักที่สุขสมหวังเรื่องของการสร้างครอบครัววางแผนครอบครัวการมีบุตรแต่งงานวางแผนชีวิตกับคนที่คุณรักมีคนรักเข้ามาเหมือนกับมอบความรักความยิ่งใหญ่มอบความรักการดูแลให้กับคุณโดยหมายมั่นถึงการมองถึงสิ่งดีๆนะครับสร้างครอบครัวให้กับคุณสร้างสิ่งดีๆสร้างชีวิตให้กับคุณมองถึงการเป็นคู่ชีวิตบุญพาวาสนาส่งให้คุณเนี่ยมาพบเจอความรักที่รอคอยกันมาหากันจนเจอได้รับความรักการปกป้องดูแลที่มันยิ่งใหญ่ส่วนคนรักที่เลิกราหรือจากไปเนี่ยมีไพ่ Death กับไพ่ Wheel of Fortune คือคนที่เคยทำเลวทำชั่ว กลับมาเปลี่ยนแปลงแก้ไข และสิบถ้วยใบนี้ ทำนายเลยว่าเขากลับมาเปลี่ยนแปลงแก้ไขในลักษณะที่รักษาและดีกว่าเดิมรักคุณมากกว่าเดิมกลับมารักกันมากขึ้นกลับมารักกันเข้าใจกันมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำปัญหาและอุปสรรคความเจ็บปวดความทุกข์ที่คุณเจอเนี่ย มันทำให้เป็นไพ่สิบถ้วย กลับมารู้สึกว่ารักกันมากกว่าเดิมผ่านพ้นปัญหาไปแล้วเหมือนกับเราเราจะเราจะดีกว่าเดิมเราจะแบบมั่นคงมากกว่าเดิมการเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่าเดิมประมาณนี้ ฉะนั้นไพ่เด็กถือเหรียญหรือ Page of Pentacles ใบนี้ทำนายได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีกันย์ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าตุลาคมเนี่ยเปรียบเสมือนกับสิ่งที่คุณจับต้องได้ของการใช้ชีวิตและความรัก ก็ได้ทำนายเลยว่าช่วงนี้ชาวราศีกันย์หลายท่านหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองและ ได้รับเงินได้รับคุณค่าได้รับชีวิตได้รับการช่วยเหลือดูแลจากคนรักไม่ว่าจะเป็นคนรักที่เลิกราหรือจากไปหรือคนรักที่มีอยู่แล้วหรือคนรักที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยจะนำพาสิ่งที่เป็นมีค่าเด็กถือเหรียญการสร้างลงหลักปักฐานการแต่งงานการสร้างครอบครัวการวางแผนชีวิตและส่งเสริมดวงให้กับคุณส่วนคนรักที่เลิกราไปจะกลับมาเด็กถือเหรียญคือ กลับมารักษากลับมาคืนดีและดีกว่าเดิมกลับมาทำดีมากขึ้นชดใช้ชดเชยสิ่งที่เคยทำผิดหมายมั่นถึงการที่เขามอบสิ่งดีๆที่มีค่าให้กับคุณเรื่องของการใช้หัวใจได้เงินทองนะครับอะไรที่มันจับต้องได้ในการใช้ชีวิตด้วยนะบ้านรถ ลงหลักปักฐานแต่งงานคำสัญญานะครับคำมั่นมั่นหมายนะครับการมีบุตรการมีครอบครัวการสร้างครอบครัวร่วมกันกับคุณช่วงนี้เป็นสิ่งดีๆมากๆเลยนะผ่านมาเดือนปีเกิดชาวราศีกันย์หลายท่านมาด้วยช่วงกันยาที่ผ่านมา ไพ่ใบต่อมาครับเป็น Queen of Pentacles หรือราชินีถือเหรียญขึ้นมานะครับทำนายดวงชะตาของชาวราศีกันย์เลยว่าในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันสิบห้าตุลาคมเนี่ย Queen ถือเหรียญหมายความว่าช่วงนี้หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองไม่พอแต่ มีความมั่นคงมั่งคั่งเรื่องของการร่ำรวย นะครับดวงชะตาช่วงนี้ก็ได้ทำนายว่าความมั่นคงเรื่องของการเงินการใช้ชีวิตมีโอกาสได้รับเงินก้อนมีโอกาสได้รับเงินที่เป็นผลกำไรการลงทุนนะครับธุรกิจที่เราทำหรือมีคนรักนำพาก้อนเงินก้อนทองนำพาสิ่งดีๆของขวัญ มาให้กับคุณเอาคุณค่าดีๆมาให้กับคุณถ้า Queen of Pentacles หมายความว่าถ้าคุณไม่กลับไปอยู่คนเดียวล่ะไพ่ใบนี้บอก Queen of Pentacles กับเด็กถือเหรียญ คุณก็จะเหมือนกับร่ำรวยเศรษฐีช่วงนี้จะเป็นอย่างนั้นเลยนะหยิบจับอะไรได้เหมือนกับได้ยศถาบรรดาศักดิ์นะครับมีความน่าเชื่อถือมีความชื่อเสียงเงินทองมีความมั่นคงในชีวิตนะครับไพ่ใบต่อมา พอดีเพิ่งหายป่วยต้องขออภัยด้วยนะครับ เป็นไพ่ของ Five of Cups หรือว่าบทสรุปดวงชะตาของชาวราศีกันย์เลยว่า ห้าถ้วย เป็นพลังงานของความรักที่สุดท้ายคนรักที่เลิกราหรือจากไปเนี่ย บทสรุปแล้วเนี่ยถ้าคุณไม่กลับไปอ่ะ คนรักก็จะรู้สึกเจ็บ รู้สึกผิดหวัง รู้สึกที่เหมือนกับเขาไม่น่าจะทำอย่างนั้นกับคุณน่ะ เขาอยากจะกลับมาแก้ไขกลับมารู้สึกรู้ตัวนะครับ แต่ห้าถ้วยถ้าคุณไม่กลับไปมันไม่ผิดนะ คุณก็จะพบเจอความรักการเปลี่ยนแปลงสิ่งดีๆในชีวิต แต่ถ้าคุณกลับไปหาเขาเนี่ยเขาก็อยากจะกลับมาแก้ไขสิ่งที่เคยทำผิดทำพลาดกับคุณ อยู่ที่ว่า มันสายเกินไปมันใช้เวลา The Hermit มันนานเกินไปหรือเปล่า มันเลิกกันไปนานหรือเปล่า หรือเขาทำผิดไว้กับคุณเยอะ จนยากเกินกว่าที่จะ กลับไปนั่นเองนะครับ ไพ่ใบต่อมานะครับ มาดูความรักของชาวราศีกันย์กันดีกว่านะครับ ว่าคนรักของคุณเนี่ยเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับไพ่ The Empress ใบแรกก่อนเลยนะครับ เป็นพลังงานของการที่ร่วมสร้างร่วมสม หลายคนอาจจะมีการที่มีบุตร คนรักเขารู้ว่าคุณรักแล้วก็ช่วยเหลือกันมาตลอดในการสร้างครอบครัว ดูแลห่วงใยกันมาตลอด สิ่งที่เกิดขึ้นมามีไพ่ Two of Pentacles ครับ คือการที่เขาตัดสินใจผิดในการเปรียบเทียบคุณ โดยการหลงลืมนะครับ โดยการที่เหมือนกับมองไม่เห็นสิ่งเหล่านั้นในชีวิต แต่พอเขารู้สึกรู้ตัวว่าเขากำลังจะเสียมันไป นะครับ เขามีเวลาของมัน เขาได้ใช้เวลาทบทวนดูแล้วเนี่ย ไพ่เก้าเหรียญกับไพ่สิบเหรียญใบนี้ดูพร้อมกันเลยนะกันนะครับ เป็นพลังงานของความรักที่คนรักของชาวราศีกันย์เนี่ยจะกลับมาตอบแทนจะกลับมาชดใช้ชดเชยให้กับคุณและดีขึ้นกว่าเดิม ส่วนความรักของชาวราศีกันย์ช่วงนี้ไพ่เก้าเหรียญคือมีเงินมีทองมีชื่อเสียง ดูดีขึ้นชีวิตดีขึ้นทำให้คนรักกลับมารู้สึกเสียดายกลับมาเห็นคุณค่าและสิบเหรียญคือ อยากจะกลับมาเป็นครอบครัวนะครับสิบเหรียญก็ทำนายดวงชะตาของชาวราศีกันย์ช่วงนี้เลยว่าคนรักมองคุณเรื่องของการที่มีสง่าราศีมีออร่ามีชื่อเสียงนะครับมีเงินมีทองร่ำรวยมีชื่อเสียงมีสิ่งดีในชีวิตเขาเริ่มรู้สึกตัวแล้วนะเขาเริ่มคิดได้แล้วนะแต่คุณจะกลับไปเป็นครอบครัวกันหรือ ไม่กลับไปเสียเวลาและไม่กลับไปปรับและเพราะเราเคยใช้เวลากับสิ่งเหล่านั้นมาแล้วจากนี้ไปชาวราศีกันย์หลายท่านถ้าคุณไม่กลับไปเนี่ยไพ่เก้าเหรียญกับสิบเหรียญหมายความว่าเขากลับมารู้สึกรู้ตัวแล้วว่าคุณมีค่าแค่ไหนก็ต่อเมื่อเขาเสียคุณไปแล้วเขาเห็นว่าคุณเนี่ยมีชีวิตที่ร่ำรวยมีเงินมีทองมีชื่อเสียงเขาเรียกจะกลับมาผลประโยชน์แต่จะกลับมาใช้เวลาสิ่งเหล่านั้นอยากจะกลับมารักษาสิ่งเหล่านั้นในภายหลังก็ได้เช่นกัน ฉะนั้นสิ่งที่คุณรักเขาเนี่ยเป็นไพ่ของ Empress ด้วยนะ คือคนรักที่เหมือนกับเคยดูแลเคยช่วยเหลือกันน่ะสุดท้ายคนรักสิ่งเหล่านี้แหละมันคือความรักความจริงใจที่เขาจะหาจากไหนไม่ได้นอกจากกลับมาตรงนี้นอกจากตามหาคุณนอกจากกลับมาหาคุณนั่นแหละ ผมเลยทำนายไพ่ Oracle แนะนำชาวราศีกันย์ว่า believe ครับ Strangler in encounter นะครับนั่นหมายถึงว่าอะไร บอกชาวราศีกันย์หลายท่านว่าอยากให้เชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำลงไปว่าไม่ว่าช้าหรือก็ตามอะไรที่มันเสียไปที่มันเหมือนกับมีปัญหาเรื่องของความรักหรือชีวิตเนี่ย มันจะมีผลดีๆกลับมาหาคุณมันจะมีสิ่งดีเกิดขึ้นกับคุณเสมออย่าไปมองถึงสิ่งที่เลวร้ายอย่าไปคิดจิตตกคิดไม่ดีมองถึงพลังงานลบๆแต่ต้องเชื่อมั่นในสิ่งที่ มั่นใจเถอะว่าวันหนึ่งวันใดเนี่ยมันจะมีสิ่งดีเข้ามาในชีวิตอยากให้คุณคิดแบบนี้อยากให้เปิดรับสิ่งดีเหล่านี้ก็ขออวยพรผ่านคลิปนี้แล้วก็ขอพิมพ์ ตอบคอมเมนต์ด้วยสำหรับคนที่ขอน้องนะครับทำนายผมก็จะอ่านแล้วก็พิมพ์ตอบเองทุกคนนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ